ที่ซิลเวอร์เลคนะคะตรงนี้เป็นเขาชีกัน ตรงนี้ ออกไปก็เป็นสัตหีบนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นไปพัทยา มีรถไฟให้วิ่ง มีรถไฟด้วย จำไม่ได้ว่า70 บาทหรือเปล่า วิ่งเข้าไปชมด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายของ รถไฟเขาจะจอดให้เป็นจุดๆนะคะ ตรงนี้เป็นโซนขายของ ตรงนู้นทำสวนน้ำ มีที่ขายของ น้ำองุ่น เอาเข้ามาแก้วหนึ่ง กินไม่หมดละ ต้องปิดเครื่องก่อน